บ้านนี้
สวัสดีนะครับผม
เมื่อวานเมื่อวานมาลองสนามว่าขับไม่ได้สงสัยไม่มาแล้ววันเฮ้ยนั่งร้องไห้แล้วเฮ้ยหมู่สองอะเฮ้ย
เดี๋ยวดูรุ่น ชาวบ้านหน่อยนะครับอ่าขอบอกว่าเจอลมๆเนี่ยแทบจะร้องนะครับถึงขนาดจะวางเกียร์หนึ่งนะครับ
ต้องใช้แทรกเตอร์ฮะ
อันนี้สมคิดนะครับ
เอาแล้วแทรกเตอร์ไปไหนลูกพี่เอารถไถมาลูกพี่
สมคิดเข้ามาด้วย
ขณะคนขับนะวิ่งหนีรถไถอ๋
เอ้ยสมคิดปีศาจ
อ อ๋อ เขาไม่ได้เอามือหมุนมาเขาได้เอารถมันหนัก
สำนักปีศาจนะครับท่านผู้ชม
แล้วรีบไปเอากุญแจ ลืมเอากุญแจมากุญแจตัดเครื่องอ่ะใส่กระเป๋าเนี่ยที่หลังอ่ะได้ฮะ
เดี๋ยวคอยดูนะว่าใครจะชนะ
มันมารอตั้งแต่เมื่อวานเลย
เจอเจอใครกันนะพี่เอใครนะ เอเอกับใคร
ดูน้ำในสนาม
อ้าวคนพื้นที่ไงไม่รู้อ่ะผมไม่เห็นหน้าอ่ะ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูใส่
อ่าฮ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 ่า โอ้ยเฮ้ยสมคิดแรงอ่ะ เอ้ยเอกหัวม่วงนะครับตอนนี้นำอยู่นะครับผม เอกกับเอก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โดนลมโดนลม เออควันไหลควันไหล เอ้ย เฮ้ยเสื้อปีศาจแรงอ่ะ สำนักปีศาจนะครับ สำนักปีศาจจะเข้ารอบหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยแรงคิวแล้วโอ้โอ้โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยฮ่า โอ้โดนแซงมาแล้วนะครับผม เฮ้ยเปล่าเปล่าเออ โอ้ โอ้ยตายเลย เลยไม่มันเลยอุตส่าห์ว่าจะดูว่าใครจะเข้าเส้นชัยนะครับผม <laughs> สมคิดชนะนะครับผม สวัสดีนะครับผม มาแล้ว อย่างตา
เอาจับหมูแยกกันอยู่หน้าเลยนำหน้าเลยแยกคนละมัน
เสียท็อป โอ้ย
แยกคนละมัน
ลองรถน้ำรุ่นโอเพ่นนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เนาะมีแล้วติดออกด้วย
อืม โอ้วิ่งดีนะครับ
เดี๋ยว นี้นะครับในช่วงทำการแข่งขันแต่ว่าเด็กๆที่ทุกคน สองคนแล้วคนน่ะ จะจับที่เอาข้าวที่ออกเอาข้าวน้ำมันเลย เอา ไอ้หนูตังค์แม่แต่จับที นายกบอกนายกโอ๋บอกว่าไม่เอาตังค์ค่า
ช่างหน่อยนะครับผม นายหนวด
ไปแต่จับได้นะ ตังค์ให้พ่อ แต่หนูก็จับได้นะ เขาจับเฉยๆไม่เอาตังค์ เอาหนูมาอยู่ตรงนี้ ข้าวหนู ถอดรองเท้า สองคนจะได้เด็กอ่ะ เอาเด็กๆมาใครอยากจับหมูไม่ต้องเสียค่าน้ำมันมาเลย หุ่นต้องตัวต้องเท่ากันจับได้เอากลับบ้าน ไอ้หนูโชว์ตัวตรงนี้เลยอยู่ข้างล่างเลย ใครอยากจะจับหมูมาไม่ต้องเสียค่าน้ำมันมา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 โอ้ยถนอมเลยหนูเนี่ยได้ตังค์ เอาเร็วๆอ่าอปพลครับไปกันเลยอปพล เดี๋ยวไปอสม อาทางเวลาทานข้าวเย็นเตรียมไว้นะ
โอ้ทางนู้นก็มีนะครับผม
พูดเดี๋ยวไปอะไรไม่ได้ไปเดี๋ยวไปโลกไหมโลกไหม
เสียงดีมาก อ้า
เมื่อวานยังอยู่บึงบัวไหมเหรอได้ยิน
นี่คนนี้อยู่บึงบัว
เออเมื่อวานเมื่อวานเนี่ย
ทักคนผิดแล้ว ช่างโดก็มานะครับ อ่า คนเยอะมาก เลอะมาเลยนะช่างตะ <laughs> สู้ชีวิตมากนะครับผม
ทุกทีมยัดแยกด้วยความเคารพครับ เอาทุกทีมด้วยความเคารพ
อืม
เพราะว่าต่อจากนี้ไปจะเป็นชุดเยาวชนจับลูกหมู